สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ One Free Day คลิปนี้เราจะพาไปรีวิวโรงแรมในหัวหิน เป็นโรงแรมที่แบบว่าห้องพักอยู่ติดชิดชายหาดที่สุดเท่าที่เราเคยเจอมาเลยนะครับณตอนนี้นั่นก็คือโรงแรม The Beach Hua Hin นั่นเองจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลย ใครที่กำลังมองหาโรงแรมชิลๆนะเอาไว้พักผ่อนวันแบบว่าสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์อย่างนี้นะครับเราก็มีหนึ่งโรงแรมนะในหัวหินมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่แบบชิลมากๆแล้วก็ห้องพักเนี่ยดีมากเพราะว่าอยู่ติดชิดชายหาดเลยนะคือแบบเปิดประตูไปก็คือชายหาดแล้วนะครับอยู่ข้างหน้าเราข้อดีอีกหนึ่งอย่างที่เราชอบมากๆของที่นี่นั่นก็คือชายหาดของที่นี่นะครับจะเป็นชายหาดส่วนตัวนะคนข้างนอกเนี่ยไม่สามารถเข้ามาเดินเล่นได้นะครับนอกจากคนที่เข้าพักในโรงแรมหรือว่าคนที่เข้ามาใช้บริการอาหารเครื่องดื่มหรือว่าร้านคาเฟ่ที่อยู่ในนี้เท่านั้นนะก็ทำให้คนเนี่ยไม่เยอะจนเกินไป เข้าไปชมในห้องพักกันเลยดีกว่านะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นแบบว่าข้อดีของที่นี่ก็คือเราสามารถมองเห็นวิวชายหาดเนาะแล้วก็ทะเลแล้วก็พระอาทิตย์เนี่ยได้เลยนะครับเพียงแค่เปิดหน้าต่างเปิดประตูเปิดม่านนะมองไปก็คือแบบวิวสวยมากนะครับอันนี้เนี่ยเราก็เก็บภาพบรรยากาศที่เป็น ช่วงเช้านะตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับคือแบบว่านั่งได้ชิลๆเลยแดดไม่แรงนะกำลังดีเลยนะครับลมเย็นสบาย ส่วนการตกแต่งภายในห้องนะครับก็คือน่ารักมากๆนะมีคอนเซปต์ชัดเจนเลยนะครับจะมีความเป็นแบบ outdoor นิดๆผสมกับความมินิมอลนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยห้องพักก็คือสะอาดนะครับและที่สำคัญเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ใช้อย่างครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบผ้าเช็ดตัวทีวีนะครับหรือว่าเครื่องปรับอากาศเนี่ยก็มีให้ใช้แล้วก็มีอุปกรณ์อื่นๆอีกนะที่แบบว่าเอาไว้นั่งชิลเช่นอย่างตรงนี้นะครับเราก็เห็นชั้นวางเนี่ยมันก็จะมีแบบอุปกรณ์ที่เป็นแบบอุปกรณ์แคมปิ้งเลยนะแบบเก้าอี้เอาไว้นั่งริมหาดหรือว่าจะเป็นแบบว่าเครื่องชงกาแฟนะครับหรือว่าตะเกียงหรือว่าแบบว่าพวกเสื่อเนี่ยสามารถเอาไปปูนั่งเล่นที่ริมหาดได้เลยแล้วก็มีกระจกเต็มตัวด้วยนะครับสาวๆน่าจะต้องชอบมีหมวกนะแล้วก็มีกระเป๋านะครับเอาไว้ไปเดินเล่นนะครับตรงชายหาดก็คือแบบเอาใจสาวๆมากเลยนะเรามาสำรวจห้องน้ำกันเลยดีกว่านะครับเราชอบมากนะก็คืออย่างแรกเนี่ยก็คือสะอาดมากนะครับแล้วก็การตกแต่งเนี่ยน่ารักเลยมีความแบบมินิมอลผสมแบบเฟอร์นิเจอร์มูจิที่เป็นไม้ๆนะดูแบบน่ารักนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นโซนอาบน้ำนะจะมีฝักบัวให้นะครับแล้วก็อันนี้ตรงชักโครกนะก็ไม่ต้องห่วงนะครับมีสายชำระให้เรียบร้อยเลย และสำหรับบางห้องนะครับเขาก็จะมีอ่างจากุชี่ที่อยู่ outdoor นะคือแบบว่าดีมากเลยนะบรรยากาศดี outdoor แล้วก็แบบเห็นวิวทะเลรับลมเลยนะครับระหว่างแช่น้ำก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปรีวิวโรงแรม The Beach หัวหินนะแล้วก็ส่วนคลิปหน้าเนี่ยเราจะพาไปรีวิวโรงแรมที่ไหนฝากติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับหากใครที่ชื่นชอบคลิปของเราฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง One Free Day ใน YouTube ด้วยนะครับหรือหากใครที่ต้องการจะดูรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆเข้าไปดูได้เลยใน Facebook One Free Day เพจท่องเที่ยวหรือว่านะครับใครที่ต้องการจะดูมุมถ่ายรูปสวยๆเนี่ยเข้าไปดูได้เลยใน IG เต้_ธนิต